ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Xperia X ก็จะเป็นเรือธงตัวใหม่จากค่าย Sony นะครับ จอขนาด ห้า นิ้วแต่ว่าดีไซน์มาแบบกระชับน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ถ้าเทียบกับ แซด สี่ แซด ห้า ที่ผมเคยจับมาตัวนี้ถือว่าเบากว่าเดิมมาก ตัวเครื่องก็จะเป็นโลหะดีไซน์ไร้ขอบ จะไม่มีส่วนของเสาสัญญาณอากาศเหมือนอย่างคู่แข่งที่จะต้องมี เส้นสัญญาณนะครับ นี่ก็เป็นปุ่ม power ที่มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเหมือนเดิมเหมือนตัว แซด ห้า ก็จะมีปุ่มปุ่มชัตเตอร์ ซึ่งรุ่นนี้สามารถเปิดกล้องได้ไว น่าจะไวที่สุดเท่าที่เคย จับมือถือมาไวขนาดเดี๋ยวผมลองดู one two three ปึ๊บ ภาพที่ได้ เห็นว่าโฟกัสก็เข้าทันทีครับ ซึ่งตัวนี้จะมีเทคโนโลยีโฟกัสแบบใหม่ โฟกัสได้ ภายใน ศูนย์จุดหก วินาที คมชัด มาดู ROM ข้างในเครื่องมาก่อนก็ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ เอ่อเป็น Android หกจุดศูนย์ นะครับ Android M เป็น Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง เวอร์ชันล่าสุดเลย ตัวนี้ก็จะสนับสนุนการฟังเพลงแบบ Hi-Res Audio ด้วย แล้วก็จะมีเทคโนโลยี แอล แด ซี ที่ทำให้ส่งสัญญาณเสียงไร้สายแบบ คุณภาพแทบไม่ตกเลย รองรับการฟัง FLAC ด้วยนะครับ ใครที่ฟังพวก lossless อะไรอย่างนี้น่าจะถูกใจ ก็อันนี้ก็จะเป็น X ที่เมื่อกี้เรารีวิวไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวรุ่น Xperia XA นะครับ เห็นว่าขนาดใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าด้านข้างก็จะมีความต่างกันอยู่ มาดู XA บ้าง จะเห็นความแตกต่างว่าจอขอบจอเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น XA จะเป็น borderless ที่มีขอบจอบางกว่ามาก ส่วนสเปคก็ ด้านซอฟต์แวร์จะ XA ตอนนี้เป็น หกจุดศูนย์ อยู่ ซึ่งอาจจะต้องรออนาคตอัปเดตตามมา แล้วก็ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นคนละตัว ตัวนี้จะเป็น ถ้าเป็น X เนี่ยจะได้เป็น Snapdragon แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นเอ่อ MediaTek
เป็น MediaTek พี สิบ
จริงถ้าดีไซน์เนี่ยจะเห็นว่า ไม่ต่างกันมาก เรามาดู ด้านไหนด้านกล้องนี่ตัวนี้กล้องก็จะ มีความละเอียดน้อยกว่ารุ่น X หน่อย แต่ว่าโดยรวมก็โฟกัสอะไรพวกนี้ก็ไวอยู่ ก็โฟกัสไวเหมือนกันครับ ถึงจะไม่เท่าตัว X แต่ว่า ก็ไวแน่นอน ก็โดยรวมแล้ว XA ก็จะเป็นรุ่น mid range ที่ราคา ประหยัดครับ ประมาณราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือถ้าเทียบกับรุ่น X ก็จะเหมือนลดสเปคด้านกล้องกับ ซี พี ยู ลงมา แล้วก็แรมตัวนี้ก็จะ มีสองกิก ถ้าเทียบกับรุ่นท็อปก็จะมีสามกิก ส่วนหน่วยความจำภายในตัวนี้ก็เพิ่มได้ สองร้อยกิกะไบต์เท่ากันคู่ ส่วนวัสดุตัวเครื่องก็จะมีคุณภาพต่ำกว่ารุ่น X แต่ว่าก็เป็นส่วนคนละแบบครับพอถ้าเป็นรุ่น X จะเป็นโลหะ แต่ถ้าเป็นรุ่น XA ก็จะเป็นโพลีคาร์บอเนต